วิถีงานผ่านพ้นจนเกษียณ รัฐประดับเสถียรเป็นศักดิ์ศรี สิทธิสถิตไว้ซึ่งความดี ชุมชนน้องพี่ร่วมอวยพร
เมื่อย้อนมองไปในวันวานภาพจำรางรางยังชัดอยู่ ในใจ
คุณวิรัตน์ สิทธิชุม เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 5 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2507 ปีมะโรง เป็นบุตรเพียงคนเดียวของคุณพ่อน้อยสิทธิชุม และคุณแม่แสงแก้วสิทธิชุม ประวัติด้านการศึกษา จบชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบ้านแม่ป้อก จบชั้นระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนบ้านแม่ตืนวิทยา จบประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากวิทยาลัยเทคนิคลำพูน สาขาช่างก่อสร้าง ด้านชีวิตครอบครัว พบรักกับสาวน้อยนามว่าบัวเร็วสิทธิชุม ที่ใต้ถุนอาคารเรียนอนุบาล โรงเรียนบ้านแม่อีไฮ ขณะที่สาวน้อยคนสวยเป็นคุณครูพี่เลี้ยงเด็ก ได้สมรสและครองรักกันจวบจนปัจจุบัน มีบุตรร่วมกัน2 คน ประวัติด้านการทำงาน เคยไปทำงานที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ตำแหน่ง Operator Water System เป็นระยะเวลา 1 ปี ต่อจากนั้นไปเป็นกองร้อยรักษาดินแดนที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูน เป็นระยะเวลา 1 ปี เริ่มเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2533 ตำแหน่งนักการภารโรงที่โรงเรียนบ้านแม่อีไฮ ต่อมาย้ายมาดำรงตำแหน่งนักการภารโรงที่โรงเรียนบ้านแม่ป้อก ตำบลศรีวิชัย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2549 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งช่างไฟฟ้าระดับช.4 โรงเรียนบ้านแม่ป้อก ตำบลศรีวิชัย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน รวมอายุราชการ 35 ปี 4 เดือน คุณวิรัตน์ สิทธิชุม เริ่มต้นวัยเรียนที่โรงเรียนบ้านแม่ป้อก และเกษียณอายุราชการที่โรงเรียนบ้านแม่ป้อก นับว่าเป็นการกลับมาพัฒนาบ้านเกิดโดยแท้จริง
ก้าวออกไปด้วยหัวใจ ในทางของฉันไม่มีวันไหว มีทั้งยิ้มมีทั้งน้ำตา มีวันเวลาร่วมทางฝัน จะเก็บเอาทุกภาพของวัน ครั้งหนึ่งฉันเคยอยู่ตรงนี้ ขอบคุณเพื่อนทางที่เดินเคียงกันขอบคุณคืนวันที่ฉันผ่านมา จนเมื่อมันถึงวันเวลา ฉันก็ยังต้องเดินต่อไปขอบคุณความฝันของฉันที่มีขอบคุณวันนี้ที่ฉันมีแรงด้วยหัวใจที่กล้าและแกร่งขอบคุณตัวฉัน ในวันนี้ ขอบคุณเพื่อนร่วมทางที่เดินเคียงกันขอบคุณวันคืนที่สอนให้เราแข็งแกร่งขอบคุณทุกความฝันที่พายฉันมีแรงและสุดท้ายขอบคุณใจของตัวเองที่ไม่เคยยอมแพ้ จนมาถึงวันนี้
ใส่หลายลาแตกอยู่ไสโอ้ยไว้นางจักเบิดก็บ่ได้นั่งโทรศัพท์อยู่เบิดปี
เกิดเป็นนักการต้องขยันหมั่นสู้ ชีวิตคล้ายกับครูทำงานอยู่ในโรงเรียนแตกต่างกันที่บ่ได้สอนอ่านเขียน งานเล็กงานใหญ่เรียกใช้ในโรงเรียนทำงานวนเวียนที่โรงเรียนเป็นประจำเวลาฉันพักมักจะมีคำถามว่า ว่างแล้วหรือคุณป้าทำไมไม่หา อะไรทำ เวลาทำงานไม่เห็นมีใครมาเดินตามอย่างนี้แหละหนอ หัวอกนักการโปรดมาเยี่ยมยามถามไทยกันหน่อยเด้อ ตอนมีงานเลี้ยงเครื่องเสียงดังสักหน่อย คุณป่าก็เดินต้อยต้อยมาพร้อมกับน้อยทิ้งพอวันต่อมาสแม่เหล่าและเมื่อยคิงขอเธอขอ วันนี้ขอพักว่าได้ยิง เหนื่อยล้าจริงๆอย่าได้ประวิงเวลา เกิดเป็นนักการต้องขยันทนสู้ประกาศให้โลกรู้จงอย่าคิดนำพา หากขาดฉันไปจะเหนื่อยกายนักการดา งานเล็กงานใหญ่เรียกใช้แต่คุณป่า หากมีเวลาเดี๋ยวสิพาไปนอนเวร
อีหยังก็ตู้ นอนเว้นวะติ
นอนเวน บ่แม่นห้องนอนเวน หูบ่หูตก
จักแล้วได้ยินว่านอนเว้นเนาะ
ตอนมีงานเลี้ยงเครื่องเสียงดังสักหน่อย คุณป่าก็เดินต้อยต้อยมาพร้อมกับน้อยทิ้งพอวันต่อมาสแม่เหล่าและเมื่อยคิงขอเธอขอ วันนี้ขอพักว่าได้ยิง เหนื่อยล้าจริงๆอย่าได้ประวิงเวลา เกิดเป็นนักการต้องขยันทนสู้ประกาศให้โลกรู้จงอย่าคิดนำพา หากขาดฉันไปจะเหนื่อยกายนักการดา งานเล็กงานใหญ่เรียกใช้แต่คุณป่า หากมีเวลาเดี๋ยวสิพาไปนอนเว้น
โอ้ยนั่นว่าละตัวนอนเว้นอีหลี
<laughs> ห่วยจักหน่อยได้แหมเฮ็ดเวียกเบิดมื้อก็อยู่ว่าแต่เสียงได้ล่ะ